สวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดตามชีวิตไอเบคอนตัวนี้นะครับ ซึ่งไอเบคอนตัวนี้จะทำอะไรบ้างแต่ละชั่วโมงและแต่ละวินาทีและแต่ละมิลลิวินะครับ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับผมเบคอนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมภัยพิบัตินะ ซึ่งเบคอนเนี่ยเบคอนจะเริ่มทำอะไรดี จะเดินเข้าไปแบบคนดีนะ แล้วก็เบคอนก็จะขึ้นไปโดดบนนี้ เออใช่ใช่แล้วเราก็จะโดดขึ้นไปบนนี้ นี่แน่ไม่มีใครขัดขวางอ้าวเอ้ย ไอ้เว้ยเอ้ย ทำไมมันต้องมาทำกับเบคอนอย่างนี้ด้วยเนี่ย เบคอนเป็นเด็กดี ผมรู้สึกว่าตรงนั้นมันปลอดภัยกว่านะ เบคอนจะโดดลงไปโดยเลือดไม่ลดนะ ดูไว้เลือดไม่ลดแน่นอนทุกคน ถอนคำพูด เบคอนขอถอนคำพูดหน่อยนะทุกคน โอ้ my god อุกกาบาตนี่ เบคอนว่าเบคอนต้องไปแอบที่ดีๆแล้วแหละ เพราะเนื่องจากเบคอนไม่อยากตาย ดูนี่สิเบคอนไม่มีใครหยุดเบคอนได้ ขอถอนคำพูดอีกรอบนึง เมื่อกี้น่ะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ใช่ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เบคอนยังไม่รู้ตัวเลย ทุกคนช่วยเบคอนหน่อยนะ เบคอนจะไม่ตายแล้ว ทุกคนถ้าทุกคนช่วยเบคอน แล้วเกิดอะไรขึ้นกับตรงนั้นอีกล่ะ อืม นั่นน่ะ ตรงที่เบคอนวงไว้นั่นแหละคือตรงที่เบคอนตายอะนะมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเบคอนต้องทำอะไรอีก แต่ทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์ให้เบคอน ไม่อย่างนั้นเบคอนจะหมดกำลังใจในการทำนะทุกคน ดังนั้นเบคอนขอให้ทุกคนช่วยเบคอนหน่อยนะเพราะเบคอนจะท้อแล้ว ส่วนทุกคนเนี่ยก็แค่กดไลค์ง่ายๆเองมันง่ายกว่าการชัก นะทุกคน เอาไปดูกันเลย ในส่วนหนึ่งตอนนี้เนี่ยเบคอนก็ได้มาเป็นยานอวกาศยักษ์นะทุกคน ซึ่งเบคอนจะเป็นเบคอนที่ไปเหยียบดวงจันทร์นะแบบนาคอนนะที่ไม่ใช่นาซาแต่เป็นนาคอน อานะทุกคนเบคอนจะเป็นคนขับกับผู้ชายคนนี้นะ มาดูกันว่าผู้ชายคนนี้จะพาเบคอน ไปดีหรือไปร้าย นี่แน่เบคอนได้มานั่งประจำการแล้ว เพื่อนก็รอเพื่อนผู้ชายมากดปุ่มเลย อืม มันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเบคอนทำนี่ไงไปแล้วยี่ไม่มีใครขัดขวางเบคอนได้อ้าว ไอ้เว้ยไอ้ ไอ้เว้ย เฮ้ยทำไมต้องทำกับเบคอนขนาดนี้ด้วย ผู้ชายคนนี้มาหัวเราะแล้วเบคอนทำไมงั้นเบคอนก็หัวเราะได้ไงฮ่าฮ่าฮ่า ตายเลยตายเฉยเลยทำไมอ่ะเบคอนต้องตายด้วยทุกคน ทำไมทุกคนจะเป็นกำลังใจให้เบคอนได้หรือไม่ สัปดาห์หน้า ทุกคนกดใจเบคอนจะเป็นเด็กดีของทุกคน กดใจแล้วเหรอ ไปดูกัน นี่เบคอนได้มาเป็นฟาร์มนี้นะ แล้วเบคอนจะไปไต่นี่ เฮ้เฮ้เฮ้เอาฟ้าผ่าเบคอนจะลงไปแบบเลือดไม่ลดนะทุกคน เอ้าไม่ เบคอนเลือดลดทุกคน เบคอนขอถอนคำพูดเหมือนเดิม ถอนคำพูดนะคะทุกคน นี่เบคอนจะไปหลบตรงไหนดี ตรงกองขี้ไหมอ๋อนี่ไง เอ๊ะกองฟาง ไม่ใช่กองขี้นะทุกคน หาหน้าเบคอนก็จะหลบกับตรงนี้นะ ส่วนทุกคนก็หลบตรงไหนก็เรื่องของคุณนะ เพราะว่าเบคอนจะหลบตรงนี้ เย้ ไม่มีใครขัดขวางเบคอนได้แล้ว เบคอนจะเป็นเบคอนที่ไปท้าทายอำนาจนะ เบคอนจะไปล้อเล่นกับระบบ เบคอนจะขึ้นไปด้านบนนั่น ทุกคนเห็นใช่ไหม นี่เบคอนจะท้าทายอำนาจมืดนะทุกคน ดูนี่สิ เบคอนทายทุกว่า เบคอนจะรอดหรือตาย ถ้าทุกคนทายผิดเบคอนต้อง ทุกคนต้องกดใจให้เบคอนนะ ทุกคนเบคอนจะรอดหรือตายกันแน่ ใช่แล้วเบคอนรอด ทุกคนไม่ใช่ดูเลือดเบคอนเลย นี่เป็นไงล่ะ แต่นี่ก็เป็นสำนักงานของเบคอนเหมือนกัน หรือถ้าใครอยากได้เงินหรืออะไรเนี่ย ติดต่อเบคอนได้นะไอ้หยอกหยอกใครอยากได้งานมาสมัครที่บริษัทของเบคอนได้นะ ให้วันละบาทเลย แต่ถ้าเบคอนมีเงินไม่พอทุกเบคอนจะไม่ให้และเบคอนก็จะปิดคมๆเลย
ควายกูโกงมึงเลยควาย <laughs> กูโกงมึงเลย
ทำไมกันล่ะเนี่ย เบคอนจะไม่ตายใช่ไหม ใช่แล้วถ้าทุกคนเป็นกำลังใจให้เบคอน โอ้เมา บริษัทนี้ป้องกันพายุทราย แซนทอร์นาโด ว้าว เบคอนป้องกันแน่ๆเลย ทำไมต้องทำกับเบคอนอย่างนี้ด้วยวะไอ้หอม โอ้ยสำหรับเบคอนคิดว่า ในฉากนี้เราควรจะพอแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เบคอนอยากดูอะไรเม้นมาเลยทุกคน